สวัสดีครับ ผมคือน้องหอย มัสคอตประจำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสนธิวัฒน์ วันนี้ผมจะมานำเสนอ การวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสนธิวัฒน์ ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำพริกพื้นบ้านจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยใช้กรอบการวิเคราะห์ทางกลยุทธ์ได้แก่ SWOT TOWS Matrix B C G Matrix รวมถึงกลยุทธ์ระดับองค์กร ธุรกิจ และการขยายสู่ตลาดต่างประเทศครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสมาชิกในกลุ่มกันก่อนนะครับ หนึ่ง. ณัฐการสุทิน สอง. พิษินีทองเนื้อขาว สาม. เรวดีเอกวัฒนาพร สี่. สุภลักษณ์อินแก้ว และ ห้า. สุธิตาจรา
วันนี้เรามาฟังเรื่องราวความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสนธิวัฒน์กันนะครับ คุณบัวหรือคุณเบญจนาถคงเจริญ ประธานกลุ่ม เล่าให้เราฟังว่า กลุ่มนี้ก่อตั้งมายาวนานกว่า สามสิบ ปี โดยเริ่มต้นจากคุณแม่วิมลที่ได้ชวนแม่บ้านในพื้นที่มารวมตัวกันทำน้ำพริกขาย แต่จุดที่ทำให้ผลิตภัณฑ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร คือการนำหอยนางรม ซึ่งเป็นของดีประจำจังหวัดมาผสมผสานลงในน้ำพริก การสร้างสรรค์นี้ไม่เพียงแต่เพิ่มเอกลักษณ์และมูลค่าให้กับน้ำพริกเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างยอดขายและเป็นรายได้ที่มั่นคง ให้กับชาวบ้านในชุมชนได้อย่างยั่งยืนด้วยครับ มีรายละเอียดของธุรกิจดังนี้ กลุ่มของเรามีชื่อว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสนธิวัฒน์ภายใต้แบรนด์วิน ซึ่งมีผมน้องหอยเป็นมาสคอต สินค้าหลักของกลุ่มคือ น้ำพริก เก้า ชนิด ได้แก่ น้ำพริกเผาหอยนางรม น้ำพริกมะขามกุ้งสด น้ำพริกสวรรค์หอยนางรม น้ำพริกตาแดงหอยนางรม แกงไตปลาแห้ง น้ำพริกตาแดงไข่เค็ม น้ำพริกไตปลาหอยนางรม น้ำพริกตาแดงหอยนางรมไข่เค็ม และน้ำพริกนรกหอยนางรม วิสัยทัศน์ของกลุ่มคือการเป็นแบรนด์น้ำพริกชั้นนำ top three ของภาคใต้ พร้อมขยายสู่ตลาดต่างประเทศ พันธกิจคือ การสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ใช้วัตถุดิบชุมชน และพัฒนาผลิตภัณฑ์ปลอดภัย เป้าหมายระยะยาวคือ การขยายตลาด พัฒนากระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐาน และสร้างความมั่นคงให้คนในชุมชนครับ
ต่อไปมาดูการวิเคราะห์ตลาดและอุตสาหกรรมกันครับ อุตสาหกรรมน้ำพริกในประเทศไทยมีมูลค่าหลายพันล้านบาทต่อปี โดยเฉพาะภาคใต้ ซึ่งมีจุดแข็งเรื่องวัตถุดิบเฉพาะถิ่นอย่างหอยนางรม จี ไอ และสูตรอาหารดั้งเดิม ความต้องการของตลาดสูงขึ้นทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะอาหารพร้อมรับประทานและของฝากพื้นถิ่น ตลาดแบ่งเป็น สี่ กลุ่มหลักได้แก่ ตลาดท้องถิ่น ตลาดพรีเมียม ตลาดออนไลน์ และตลาดต่างประเทศ กลุ่มเป้าหมายคือคนอายุ ยี่สิบห้า ถึง ห้าสิบห้า ปี ครอบครัว นักท่องเที่ยว และตลาดสหรัฐ รวมถึงฮ่องกงครับ การแข่งขันในตลาดมีทั้งวิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี และบริษัทใหญ่ทำให้ต้องแข่งขันทั้งด้านรสชาติ คุณภาพ และบรรจุภัณฑ์
ต่อมาเป็น SWOT Analysis ครับ จุดแข็งของกลุ่มได้แก่ ความเชี่ยวชาญด้านอาหาร วัตถุดิบ จี ไอ สดใหม่คุณภาพสูง ความเข้มแข็งของชุมชน ความหลากหลายของสินค้า และการร่วมมือกับมหาวิทยาลัย จุดอ่อนคือเงินทุนหมุนเวียนจำกัด กำลังคนไม่เพียงพอ และระบบผลิตยังเป็นแฮนด์เมด โอกาสได้แก่ ตลาดต่างประเทศ ช่องทางออนไลน์ การสนับสนุนจากรัฐ และกระแสสุขภาพ ส่วนอุปสรรคคือภัยธรรมชาติ การแข่งขันสูง แรงงานรุ่นใหม่ลดลง และข้อจำกัดด้านเงินทุน จาก SWOT เราจัดทำ TOWS Matrix ได้กลยุทธ์สำคัญคือ เอส โอ เน้นใช้จุดแข็งเพื่อฉวยโอกาสในตลาดครับ หนึ่ง เรามีความเชี่ยวชาญและคุณภาพสูง จึงขยายได้ทั้งตลาดต่างประเทศและออนไลน์ สอง เรามีความหลากหลายของรสชาติและวัตถุดิบจากชุมชน จึงต่อยอดทำสู่สุขภาพ เช่นน้ำพริกออร์แกนิก หรือสร้างสินค้าใหม่อย่างซอสและขนมขบเคี้ยว และ สาม เราสามารถร่วมมือกับมหาวิทยาลัยหรือวิสาหกิจท้องถิ่น เพื่อสร้างแบรนด์ของเราเอง และต่อยอดเป็นเครือข่ายอาหารสุขภาพ สรุปคือ เราจะใช้จุดแข็งด้านคุณภาพ ความหลากหลาย และความร่วมมือ มาขยายตลาดและสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนครับ
มาถึง บี ซี จี Matrix ครับ กลุ่มได้นำข้อมูลรายได้และการเติบโตของน้ำพริก เก้า ชนิดมาวิเคราะห์ พบว่าน้ำพริกเผาหอยนางรมเป็น star มี Market Share สี่สิบเปอร์เซ็นต์และ Growth สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลยุทธ์ที่เหมาะสมคือ รักษา star เก็บเกี่ยว Cash Cow และปรับปรุงกลุ่ม Dog กลยุทธ์ระดับองค์กรคือการใช้ทรัพยากรชุมชนและวัตถุดิบ จี ไอ เป็นจุดแข็ง สร้างแบรนด์เชื่อมโยงเอกลักษณ์ท้องถิ่น ลงทุนด้านนวัตกรรม และขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ ส่วนกลยุทธ์ระดับธุรกิจคือ differentiation focus และ product development เพื่อตอบสนองความต้องการลูกค้าที่หลากหลายครับ
สุดท้ายมาดูกลยุทธ์การค้าระหว่างประเทศกันครับ พวกเราได้เลือกขยายตลาดไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่ มีอีคอมเมิร์ซเติบโต ผู้บริโภคใส่ใจสุขภาพ และเปิดรับอาหารเอเชีย กลยุทธ์หลักคือ global standardization คงคุณภาพไทยแท้ localization ปรับรสชาติ ฉลากและบรรจุภัณฑ์ให้เข้ากับตลาด และ transnational ผสมทั้งสองแบบ เราปรับสูตร ลดความเผ็ดบางสูตร บรรจุภัณฑ์ขนาดเล็ก รีไซเคิลได้ ฉลากภาษาอังกฤษครบ และผ่านมาตรฐาน เอฟ ดี เอ ครับ
และเพื่อเป็นการยืนยันความสำเร็จที่เราได้ฟังมาเมื่อสักครู่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศการลงพื้นที่จริง ไปดูสถานที่ตั้งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสนธิวัฒน์กันครับ ไปกันเลย
ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่แค่ของกิน แต่เป็นเรื่องราวของชุมชน ที่ส่งต่อวัฒนธรรมอาหารใต้ไทย ให้คนทั่วโลกได้ลิ้มลองตั้งแต่กระบวนการผลิต ไปจนถึงรสชาติที่ไม่เหมือนใคร สร้างทั้งอัตลักษณ์ รากเหง้าและรายได้ชุมชน เพราะอาหารไทยไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือตัวแทนของวัฒนธรรมที่ส่งต่อได้ เอาละฮะ วันนี้น้องหอยขอจบการนำเสนอเรื่องราวดีๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะ บ๊ายบาย